ตอนนี้พี่ปังก็ขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้โหขึ้นไปเล่นตัวไหน โอ้ไปแล้วครับเข้าไปแล้ว แล้วมาถึงฝั่งนี้นะครับวิ่งไปโอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งไปแล้วก็เข้ามา ออกมา สนุกไหมครับ แล้วก็หยีเอิงก็มาจากฝั่งนู้นนะครับโอ้โหวิ่งไปไหนโอ้ไปขี่รถ โอ้โห จะขึ้นได้ไหมครับจะขึ้นได้ไหมครับขึ้นไม่ได้นะครับ เลยขึ้นได้ไหมครับโอ้ยชนกันแล้วแต่นี้ไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปสองคนก็ขึ้นไปแล้วครับ เอิงก็ขึ้นไปแล้วค่ะโอ้ย หมุนอันนี้คืออะไรครับเลย อันนี้คืออะไรครับ โอ้ยไม่ตอบแล้วหญิงเอิงอันนี้คืออะไรจ๊ะอุ้ยป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปแล้วโอ้ยปังเอิงไม่เข้า ปังเอิงมาฝั่งนี้แล้วก็สไลด์ลงมา สไลด์ลงมา ฟิว แล้วก็มีนกด้วยนะครับนกเพนกวินนะครับ นะครับโอ้โห เดี๋ยวจะไปไหนต่อเฮ้ยเลยไปไล่นกแล้ว ว้าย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  ว้ายเลยก็ไปไล่นกเนี่ย เอาไปนั่งนู้น ไม่มีใครนั่ง ไม่มีใครนั่งด้วยจะเล่นได้ไงแล้วพี่ปังโอ้โห เดี๋ยวจะไปไหนอีกจะไปไหนอีกแล้วก็วิ่งมาฝั่งนี้นะครับวิ่งมาฝั่งนี้เป็นร้อยเมตรหรือไง อันนี้หญิงเอิญก็ขึ้นไปอีกรอบนะครับ หญิงเอิญก็ขึ้นไปอีกรอบโอ้โห ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วแล้วก็ผ่านเข้ามา สองคนผ่านเข้ามาออกมาโอ้โหหญิงเอิญยังอยู่หญิงเอิญยังอยู่ออกมายังหญิงก็ไปไปไหนไปไหนดีนะปังเอิญคิดอยู่ว่าจะไปไหนดีขึ้นข้างบนดีกว่าขึ้นไหมไม่ขึ้นครับอ้าว พี่พี่ปังก็เข้าไปฝั่งนู้นแล้วครับ พี่ปังครับ น่าโดนแล้ว <laughs> โดนไปทีหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ปังเอิญกำลังจะขึ้นไปนะครับ แล้วก็มาเจอกับพี่ปังนะครับพี่ปังก็ออกมาจากที่นี่เมื่อกี้เข้าข้างล่างตรงนี้นะครับ เข้าด้านล่างตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับพี่ปังไปไหนครับ พี่ปังสไลด์นี้ได้ไหมสไลด์นี้แล้ว โอ้โห มาดูปังเอิญครับเฮ้ย ตอนนี้ก็รอพี่ปังออกมานะครับวิว อุ้ยทำไมนานจัง ทำไมยังไม่ออกมา เอาพี่ปังทำไมยังไม่ออกมา พี่ปังครับอุ้ยพี่ปังเกิดอะไรขึ้นทำไมนอนอยู่ในนี้ ไปดูชิอ๋อไม่ได้นอนสไลด์ลงมาแล้วฟิว โอ้โห ตื่นครับตื่น โอเค ยีเอิญก็มาแล้ว โอ้โห ตอนนี้ปังเลยก็ขับรถอะไรครับ เลยขับรถอะไรอยู่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมซิ่งมันอย่างนี้โอ้โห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 เจอหลุมเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห อันนี้คือรถอะไรเนี่ยทำไมโยกไปโยกมาได้ด้วย หาปังเลย ไอ้ยกมอไซค์แมนแมนแมนสิแมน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 อันนี้ใช้เกียร์อะไรอยู่ครับ อันนี้ใช้เกียร์อะไรเลย ฮะ ใช้เกียร์อะไรอยู่ แมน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 ยกล้อสิยกล้อหน่อยเร็วแมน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 เอียงซ้ายเอียงขวาเร็วเอียงซ้ายเอียงขวาหลบ หลบซ้ายหลบขวาแล้ว โอเค โอ้ยตอนนี้ปังเลยก็มาแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้คืออะไรเลยอันนี้คืออะไร โอ้ยสไปเดอร์แมนโอ้โหสไปเดอร์แมนตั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 น น้องมาเหรอ น้องมาเข้าไปเลยเลยเข้าไปสไลด์ลงไป ฟิว ลงไปแล้วจะขึ้นมาอีกเหรอ ขึ้นมาอีกแล้วก็สไลด์ลงไปอีก สไลด์ลงไปไม่ลงแล้วเหรอ หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาตีตึกตีตึก ลงไป ลงไปอีก ฟิวลงไปสิ ลงไปเลยครับแหม แล้วป๊าป๊าก็มาฝั่งนี้นะครับ ก็มาเจอปังเลยเอ้า ปังเลยหายไปไหนเอ้าขึ้นไปข้างบนแล้ว หนีไปแล้วโอ้โหปังไปฝั่งแล้วตอนนี้มาเจอกับหญิงเอิง เอ้าเจอกันแล้ว เลยนี่คือตัวอะไรเลย โอ้โห เลยก็ขึ้นไปแล้วโอ้โหลงไปแล้ว <laughs> สไลด์ลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ลงไปแล้วป๊าป๊าก็อยู่ข้างบนนะครับโอ้โห ป้าเอิงไปไหนแล้ว เปอร์ก็อยู่นี่โอ้โห ดูสิว่าจะขึ้นมาจากฝั่งไหน อ้าวพี่ปังขึ้นมาแล้ว พี่ปังครับขึ้นมาแล้วเหรอ ไปทางไหนอ่ะอุ้ยไปทางไปทางไหนดี ตอนนี้กำลังงงอยู่จะจะไปฝั่งไหนดีนะครับ รอปาเอิงนะครับปาเอิงก็ขึ้นมาแล้ว ปาเอิงก็กำลังมา โอ้โห ปาเอิงกำลังมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอ้โหมาถึงนี่แล้วครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะเข้าไปแล้วอุ้ยสไปเดอร์แมนอีกแล้วเลยรอป๊าป๊าด้วยครับป๊าป๊าจะเข้าไปด้วย <laughs> ป๊าป๊าจะเข้าไปด้วยไปเลย ไปแล้วไม่รอเลยป๊าป๊าตัวใหญ่เข้าไม่ได้ไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้ เอาลงมายังลงมาแล้ว ป้าเอิง ฮัลโหล ป้าเอิงก็ออกมา ออกมาแล้วนะครับป้าเอิงก็ออกมาแล้ว รอลงมาอีกรอบนะครับตอนนี้ปังเลยกำลังลงมาอยู่เล่นกันสนุกอุ้ยตีลังกาลงมาด้วย ปังเลยลงมาแล้วครับโอ้โห <laughs> แล้วป้าเอิงก็ตามมาตามมาป้าเอิงก็ตามมาแล้วก็วิ่งไปว้าวหัวไปหัวไปชนแล้ว แล้วก็ลงมาอีกนะครับปังเลยก็ขึ้นแล้ว ขึ้นอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ไป เข้าไปนะครับ โอ้ยมาฝั่งนี้เลยแล้วปังเลย ชิว สนุกไหมครับ เลยสนุกไหม เลยอันนี้คืออะไรอันนี้ อันนี้คืออะไรครับ อุ้ย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือต้องปีนเหรอ โอ้ยมาดูกันนะครับปังไหลจะล้มไหมครับ ดูกันนะครับว้าวไม่ปีนนะครับปังไหลบอกว่าอันตรายไปดีกว่าไม่ปีนดีกว่าอันนี้สำหรับเด็กใหญ่นิดนึงนะครับทีนี้ปังเอิงก็กำลังเล่นอยู่นะครับ ปังเอิงกำลังเล่นอยู่จะเขาจะสไลด์ลงมาแล้ว พี่ปังก็มา มาแล้วก็สไลด์ลงมา ปังเอิงหนีไปก่อนโอ้โหลงมาแล้วหนีไปก่อนโอ้โห หนีลงมาแล้วหนีลงมาแล้วปังไหลก็มานะครับโอ้โหมาแล้ว โอ้โหเหนื่อยไหมครับทั้งสองคน
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหรอไม่เหนื่อยปังไหลเดินหน้าแดงแล้ว <laughs> โอ้โหขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โหโอ้ย เจ็บไหม เจ็บไหมครับโอ้โหสไปเดอร์แมนไม่ร้องไห้นะครับสไปเดอร์แมนไม่ร้องไห้ตอนนี้กำลังหมุนอยู่นะครับ โอ้โหสไลด์ลงไปแล้วเข้าไปแล้วฟิว ฟิว เลยครับ มาเล่นตรงนี้หน่อยเลย ทีนี้ปังไหลก็ไปนะครับมาแล้วครับโอ้โหโอ้โห เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วไม่ทันได้ถ่ายไปเข้ามาอีกรอบได้ไหมครับเมื่อกี้แบบว่าไม่ได้ถ่ายเลยเข้ายังไงอ่ะ โอ้โหเข้าไปอย่างนี้ง่ายๆเลยครับจะยากเลยแหละครับป๊าป๊าก็เข้าไปแล้วก็ออกมาก็ได้นะครับ เหียจ๋า เหียไปไหนจ้า เฮ้ยเหียเจอกล้องแล้วก็หนีเลยจ้าไหนทำท่าผีหน่อยสิ อุ้ยน่ารักผีทำยังไงผี เอิงผีทำยังไงคะ อ้าวไปแล้วไม่สนใจป๊าป๊าค่ะอือหือโอเคพี่ปังก็มาอุ้ย อันนี้คืออะไร อุ้ยเหลยใส่เสื้อไดโนเสาร์ด้วย เลยทำท่าไดโนเสาร์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ไดโนเสาร์ว้า อ่าอ่าอันนี้คือท่าไดโนเสาร์ใช่ไหมครับโอ้โหทำไมสวยอย่างนี้เนี่ยท่าไดโนเสาร์ อันนี้คือไดโนเสาร์เหาเหรอ <laughs> เหาง่วงนอนใช่ไหมครับโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็ไปกันแล้ว โอเค ตอนนี้ไปยืนมองเออแล้วก็วิ่งมาอีกทีโอ้โห ชวนเพื่อนๆมาเล่นไหม ชวนเพื่อนๆมาเล่นใช่ไหมครับ โอเคแล้วก็ไปเฮ้ยไปไหมไปไหม ไปไม่ไปไปไม่ไปหญิงเอิงมาแล้วค่ะหญิงเอิงมาแล้วค่ะหญิงเอิงเข้าไปในรูนี้นะครับ นี่ ใจ ใจหญิงเอิงมาแล้วจ้า หญิงเอิงก็มาแล้วจ้า หญิงเอิงไปไหนมาจ้า เฮ้ยวิ่งแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้าเขินโอ้โหจะปีนขึ้นฝั่งนี้ถ้าปีนขึ้นได้ป๊าป๊าให้หนึ่งบาทเลย ไม่ได้หรอกอีเอิงขึ้นไม่ได้หรอจ้าจะขึ้นได้ไงจ้าอันตรายจ้าไปที่อื่นเลยจ้าขึ้นทางอื่นเลยจ้าโอเคไปแล้วจ้าแล้วก็วิ่งไปแล้วติ๊กติ๊กตอกตอกติ๊กติ๊กตอกตอก แล้วก็วิ่งไปแล้วติ๊กติ๊กตอกตอกลองแอบดูซิไปทางไหนแล้วเขาก็ขึ้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วก็ เล่นอันนั้นอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่เข้ามาจ๋า โอ้ยปังเลยจะขึ้นฝั่งนี้เหรอ ขึ้นได้เหรอ เลยขึ้นไม่ได้มั้ง โอ้โหขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นไม่ได้นะ ตอนนี้ปังเลยก็ไปทำอะไรกับนกไม่รู้นะครับ นกเยอะๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหว้าย ไปไล่นกแล้วไปไล่นกแล้ว ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว นี่ ขี่เป็นเหรอไปนั่งชิงช้าขี่เป็นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไปไหนคะเยอะไปไหนคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว